เรามาดูในข้อนี้ครับ5ส่วน16 y นะครับบวก3ส่วน8 y เท่ากับ2บวกเศษ1ส่วน4 y พอเราเห็นในข้อนี้แล้วเนี่ย สังเกตไหมครับว่า ในข้อนี้เนี่ย เขาจะให้หาอะไรครับ เขาจะให้ค่า y อยู่นะเห็นไหมครับมี y ทั้ง3ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการนำ y ทั้ง3ตัวนี้ครับมาอยู่ในฝั่งเดียวกันก่อนดีไหมครับ นะไม่ยากเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ5ส่วน16 y นะครับอันนี้เดี๋ยวเราชักจากข้างบนลงมานะครับบวกด้วย3ส่วน 8y นะครับ เท่ากับ นะครับเดี๋ยวเราเอา2ลงมาก่อนนะครับเพราะว่าเราจะเอาตัวเลขไปอยู่ฝั่ง ซ้ายฝั่งขวามือนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะย้ายมานะครับอันนี้มันเป็นอะไรอยู่ครับเศษ1ส่วน 4y เศษ1ส่วน 4y นี่มีค่าเป็นบวกเห็นไหมครับ ถ้าเราย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งก็คือทางด้านซ้ายมือเนี่ยเศษ1ส่วน 4y จะมีค่าเป็นลบทันทีนะครับ เปลี่ยนจากเป็นตรงข้ามนะครับก็สามารถจะย้ายมาได้เลยนะครับเศษ1ส่วน 4y นะครับก็กลายเป็นลบเศษ1ส่วน 4y นะครับ ดูว่าตอนนี้เราสามารถทำอะไรกันได้บ้างครับ สังเกตไหมครับตรงนี้ เป็นอะไรครับ มี y มี y มี y ทุกอันเลยใช่ไหมครับเราดึง y ออกมาก่อนข้างนอกวงเล็บดีไหมครับ นะ ก็เป็น5ส่วน16นะครับบวกเท่าไหร่นะครับ3ส่วน8นะครับลบ1ส่วน4เห็นไหมครับเราดึง y ออกมานะครับนอกวงเล็บ นะ เท่ากับ2นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเวลานั้นเราจะได้ มันเป็นเศษส่วนอยู่เห็นไหมครับจะได้บวกลบเศษส่วนได้ง่าย นะครับ เราเริ่มทำกันต่อนะครับ ดูสิครับว่าเราสามารถทำอะไรต่อได้อีก มันเป็นเศษส่วนอยู่เห็นไหมครับเป็นเศษส่วนอยู่ ต้องหาคอรนอพอมองอย่างนี้ปุ๊บ จากประสบการณ์แล้วคอรนอเท่าไหร่นะครับข้อนี้ มี16มี8มี4นะ คอรนอ16นะ16 16หาร16หาร16ได้1ครั้งคูณกับ5ได้เท่าไหร่นะครับ คูณกับ5ได้เท่าไหร่นะครับ ได้5นะ บวกกับ8 8 8อะไรครับ8หาร16ได้กี่ครั้งครับ2ครั้ง2คูณ3ได้6 4หาร16ได้4 4 16ลบ4ครั้ง4 4 16คูณกับลบ1ได้ลบ4นะครับ ตรงนี้เป็นอะไรนะครับเป็น y เท่ากับ2นะ เราทำต่อไปได้ไหมทำต่อไปได้เลยเนาะ5บวก6เป็น11 11ลบ4เหลือเท่าไหร่ครับ11ลบ4เหลือ7 เหลือ7 7ส่วนอะไรครับ7ส่วน10 7ส่วน16 y เท่ากับ2เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าเราต้องการหาค่า y ใช่ไหมครับมีอะไรคูณอยู่กับ y ครับ7ส่วน16ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรามันคูณอยู่เดี๋ยวเราย้ายไป เป็นเศษส่วนคูณอยู่ เราย้ายไปนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะได้ y เราย้ายข้างนู้นมาเลยนะครับก็ได้เป็น y เท่ากับ2คูณด้วย16ส่วน7 16ส่วน7ดูสิครับตัดกันได้ไหม ตัดกันได้ไหมครับ ตัดกันไม่ได้นะ แล้วก็ได้เป็น32ส่วน7นะครับได้เป็นคำตอบของค่า y นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ได้คำตอบแล้วนะครับ ไม่ยากนะครับทำมาตามทีละขั้นทีละขั้นอย่างนี้ก็ได้คำตอบเลย นะครับ